เปลี่ยนจานเบรกวีโก้ถอดอะไรบ้างมาเริ่มจากถอดล้อเลย มาทีมงานถอดล้อ ขั้นตอนที่2คาลิเปอร์เบรกน็อต2ตัว แต่ถอดสายเบรกก่อนเบอร์12เบอร์14แค่นี้17 2ตัว แล้วก็ถอดยกคาลิเปอร์เลยอ่ะ นิดนึงมันจะมี สาย ABS เดี๋ยวขาดอ้าวแยก ABS ก่อน สาย ABS แพงนะครับแยก เดี๋ยวแป๊บเสียหายเดี๋ยวสาย ABS ขาดนะฮะสาย ABS แล้วแพง ถอด โอเคออกแล้วจาน อ่ะ ดึงออกมา จานเป็นรอยลึกเลยแล้วเราจะมาวัดดูนะว่ามันหนาเท่าไหร่
เนี่ย
เหลือ19มิล เจียไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยงบเท่าไหร่ นี่เลย TRW จานหนึ่งประมาณ1,100นิดๆเท่านั้นเอง ดูของใหม่ความหนาเท่าไหร่24 มิลนะของเก่าของใหม่24 มิล เปลี่ยนจานก็แค่นี้ งบจาน ข้างละ1,100 สองอันสองอันก็นั่นแหละคูณเข้าไปนะครับประกอบได้เลยตัวนี้ อ่ะช่างมาประกอบเร็วนัก เปลี่ยนจานดิสแค่นี้จบแล้วต้องมีคำถามอีกเปลี่ยนจานดิส จานดิสเป็นรอยขนาดนั้นแล้วผ้าเบรกไม่เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนสิครับอ้าววิธีถอดจานไปตัวนู้นออกแล้วก็อ่ะสลักดึงสลักออกนะครับ อ่ะ หลายคนสงสัยเปลี่ยนจานดิสเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วไม่ล้างเบรกไม่ล้างลูกสูบเบรกเหรอไม่จำเป็นครับถ้าเนี่ยเขาเรียกว่า ยางกันฝุ่นเนี่ยยางกันฝุ่น ยางกันฝุ่นอยู่เนี่ย ยางกันฝุ่นไม่แตกอย่าไปยุ่งเดี๋ยวงานเข้าเปลี่ยนแค่ดิส จานดิสผ้าเบรก แค่นี้จบทำเองได้ จบครับ